คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตาม อายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่ถือบ้องและจำหยอด
เอาละครับสวัสดีกันด้วยเนาะวันนี้เราจะไปเล่นเกมดอกไม้ไฟเวิร์กันนะครับผม วันนี้ก็มีทุนอยู่ที่ 1,000 บาทเนาะอยู่กับช่อง WINSLOT_v2 นะครับผม ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็เอาดูจนให้จนจบเนาะพี่ๆเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้ทุน 1,000 สล็อต PG จะแตกมากน้อยสักแค่ไหน ไปครับจัดกันไปยาวๆ โอ้โหเกือบสวยว่ะ วันนี้นะครับผมก็ได้อยู่ที่ ufa Auto Win หรือ Auto ufa Win นั่นเองนะเว็บเดิมนะพี่ๆเนาะบอกเลยว่าเว็บนี้นะเป็นเว็บตรงไม่ผ่านเอเจนต์นะครับลองเข้ามาสมัครเล่นกันดูได้ สุดปังสุดจัดประหลัดบอกประหลัดลาออกยังบอกว่าสุดจัดอ่ะพี่ๆ ไปครับจัดไปสวยๆ ต้องมีมาต่อเย็ดเท่รู้เรื่องดี วายมาขนาดนี้ ไปดิ ลงกันต่อเลยสวยงาม มีมาต่อไหม ไปครับ ลงกันต่อสวยจ้า โอ้โหยังไม่มีมานะ ต้องมีมาต่อนะต้องมีมาต่อ เงียบจัดเย็ดแค่ โอ้โหสวยงาม ไปครับลงกันต่อเลย โอ้โหเกือบดีเกือบดี ตอนนี้กำไรอยู่ที่ 1,000 บาทนะพี่ๆนะ โอ้โหสวยงามครับจังหวะนี้ มาต่อสวยงามจ้ะ โอ้โหไหลกันไปกำไรมาแล้วนะ 3,000 โอ้โหสุดจัดประดับบอกปล่อยเงินไหลไปเรื่อยๆกันนะพี่ๆ โอ้โห จะมีมาต่อไหมเอ่ยจะมีมาต่อไหมเอ่ย ผมเล่นที่แบบละ100 บาทเลยนะพี่ๆนะก็คือแบบกะให้แม่งแตกทีเอาให้จำนับกันไปเลยอ่ะ สวยงามจ้า โอ้โห รู้เรื่อง มาลงกันต่อ โอ้โหมีมาต่อไหมมีมาต่อครับจังหวะนี้ โอ้โหถ้าได้แค่นี้ก็ต้องเอาแค่นี้แล้วแหละฝืนต่อกลัวหมดเนาะเอาเป็นว่าวันนี้ผมลาพี่ๆเพียงเท่านี้เลยแล้วกันเนาะลาไปที่กำไร 3,000 บาทยังไงก็ไว้เจอใหม่คลิปหน้านะจ๊ะขอบคุณพี่ๆที่รับชมกันด้วยเนาะวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ